สปสช. คิกออฟ Health Survey นะคะสำรวจสุขภาวะด้านสุขภาพและการคัดกรองสุขภาพสู่การดูแลคนกทมให้มีสุขภาพที่ดีพร้อมรับฟังความเห็นคลินิกชุมชนอบอุ่นเพื่อพัฒนาระบบให้ดีขึ้นติดตามจากรายงานค่ะ
เกือบ 3 ปีที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากชุมชนอบอุ่นสหคลินิก ลงสำรวจชุมชนในเขตดินแดง เพื่อส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค จนพบกลุ่มคนไข้ อย่างครอบครัวนี้ พ่อป่วยเป็นโรคความดัน ลูกพิการหูติดน้ำหวาน เสี่ยงเกิดโรค จึงแนะวิธีดูแลสุขภาพ และการเข้าสู่ระบบการรักษาตามสิทธิ์บัตรทอง
ก็ตรวจน้ำตาลตรวจปลายนิ้วอ่ะตรวจปลายนิ้วก็วัดความดัน ก็ถามไอ้นั่นไอ้นี่อย่างนั้นแหละ <laughs> สบายใจว่าเป็นนู่นเป็นนี่มีคนมาคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การสำรวจในครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้ง เพราะเป็นการคิกออฟโครงการ Health Survey สำรวจสุขภาวะด้านสุขภาพ และการคัดกรองสุขภาพ ข้อมูลที่ได้จะถูกนำเข้าสู่ระบบ เชื่อมต่อกับข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้หน่วยงานด้านสาธารณสุขนำไปใช้วางแผนดูแล แก้ปัญหาสุขภาพให้กับคนกทมได้อย่างแท้จริง โดยโครงการนี้มีหน่วยบริการในกรุงเทพร่วมสำรวจกว่า 400 แห่ง ขณะเดียวกันผู้บริหารสปสช.ยังได้รับฟังความเห็นของคลินิก พร้อมแนะแนวทางการเบิกจ่ายเงินรูปแบบใหม่ จากโมเดล 5 จ่ายตามจริง มาเป็นโมเดล 2 เหมาจ่ายรายหัว รวมถึงปรับการจ่ายงบในหมวดส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค ให้คลินิกเบิกเงินได้ตามที่ทำงานจริง เพื่อแก้ปัญหาทางการเงินให้กับหน่วยบริการในกทม.
วันนี้ที่เรามาดูเนี่ยเราจะปรับระบบ การสนับสนุนงบประมาณที่เรียกว่าหมวดสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคใหม่ ซึ่งก็เชื่อว่างบประมาณส่วนนี้ที่จะเติมลงมาให้กับคนทำงานเนี่ยน่าจะเป็นเงินหลักสำคัญในอนาคต เพราะว่าเงินรายได้ผู้ป่วยนอกเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะเพราะเสี่ยงว่าคนไข้จะต้องไปที่อื่นแล้วก็ต้องไปจ่ายเขาอีก แต่ไอ้เงินสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคเนี่ยเข้าแล้วเนี่ยเข้าเลย ซึ่งเราเชื่อว่าสัดส่วนนี้น่าจะเยอะขึ้นเมื่อกี้เราดูตัวเลขของที่นี่เนี่ยสัดส่วนของงบสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคเนี่ย ได้มาประมาณร้อยละ 30% ของเงินที่ได้เอง จริงๆมันควรจะเป็นร้อยละ 50 หรือ 160
ด้านผู้บริหารคลินิกมองว่าแนวทางที่จะช่วยแก้ปัญหาทางการเงินให้คลินิกได้ สปสช.ควรปรับงบบริหารผู้ป่วยนอกให้สมดุล และจัดสรรงบส่งเสริมป้องกันโรคให้เหมาะสมกับบริบทของคลินิกในแต่ละพื้นที่
ท่านเลขาอาจจะไปมองสองมุมอะค่ะ มุมหนึ่งที่จะเงินสร้างเสริมสุขภาพเนี่ย จัดสรรลงไปเนี่ยให้เหมาะสมกับค่าตอบแทนของบุคลากรในส่วนหนึ่งก่อนไหม หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของค่าตอบแทนในอาจจะเป็นเหมาหรือเป็นรายกิจกรรมที่ลงไปทำอะค่ะ คือขอให้อยากแก้ปัญหาแล้วก็ให้มันแก้ได้จริงๆ
อย่างไรก็ตามโครงการ Health Survey ถือเป็นอีกเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยกระตุ้นให้คลินิกมุ่งเน้นบริการชุมชนและส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคให้มากขึ้น สิริพรกิจประกอบสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน